แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายน อีกเพียง สาม วันก็ได้ทราบนะคะ ผลรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาแนวทางทางช่องย้ำเตือนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะคะ แนวทางมิสเตอร์บอลมาแล้วนะคะ พี่ๆ คนถามหากันเยอะเลยเนาะ แอดมินก็จะลงคลิปดึกเลยเนาะ เพราะว่าก็เพิ่งได้แนวทางเข้ามาเหมือนกัน ย้อนผลงานเก่าให้ชม สอง งวดนะคะ คืองวด หนึ่ง กันยายน แล้วก็ สิบหก กันยายน หนึ่ง กันยายนผลออก หกศูนย์หก นะคะ บนก็เข้าเต็มๆเลยเนาะ ที่ ศูนย์หก แล้วก็มางวดของวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ก็สอบผ่านเหมือนกันนะคะ เลขวิ่งก็เข้าก็คือ สาม ชุดเจาะนะคะ ล่างออก สามเจ็ด ให้ตัวกลับ เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็สังเกตดูนะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของมิสเตอร์บอลเนี่ย ถ้าดูของงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน หลักร้อยให้มาที่ หก เจ็ด แล้วก็ แปด นะคะ หก ก็สอบผ่านเนาะ แล้วก็หลักร้อยของ สิบหก กันยายนก็มี หก มาเห็นสังเกตที่หลักร้อยนะคะ สอบผ่านมา สอง งวดติดแล้ว ดูของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้กันเลยนะคะ พี่ๆ แม่ๆ ทุกคนเลยเตรียมแคปหน้าจอนะ หนึ่ง ตุลาคมมิสเตอร์บอลให้วิ่งรูด เก้า นะคะ ชุดเจาะ สอง ตัวมี ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เก้าสอง เก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งแปด แปดสอง แล้วก็ แปดห้า ตัวเน้นนะคะก็คือ หนึ่งเก้า แล้วก็ เก้าสอง เนาะ ส่วนชุด สาม ตัวของมิสเตอร์บอล ให้มาที่ ห้าหนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า ห้าเก้าสอง หกเก้าสอง แล้วก็ เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ ตัวเน้นหลักร้อยคือ หกหนึ่งเก้า แล้วก็ หกเก้าสอง ให้สังเกตที่หลักร้อยนะคะ พี่ๆ ห้า หก เจ็ด ห้า แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด เนาะ สังเกตดูผลงานงวดเก่าหลักร้อยก็เข้ามาทั้งสองงวดเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่างวดนี้จะเป็นยังไง จะมีหลักร้อยเป็น หก มาอีกเหมือน ทั้งสองงวดหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะทุกคนก็มารอลุ้นกันนะคะ ลองเอาไปจับคู่จับวินดูก็ได้เนาะ จากชุดเจาะสองตัวเขานะคะเนาะ ก็ลองลองดูแล้วกันนะคะ ชอบเลขไหนของมิสเตอร์บอลไหมคะพี่ๆ มีเลขหมานแม่สีนวลอยู่นะ เลขหมานแม่สีนวลก็ป้ายรถก็ เก้าห้าศูนย์ เนาะ ป้ายทะเบียนที่แอดมินตาม ชุดเจาะมิสเตอร์บอลก็ ศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ที่ถูกใจแอดมิน พี่ๆชอบเลขไหนคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยเนาะ จะได้ทราบจะได้พูดคุยกันนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไปเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกัน หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ ว่าแนวทางมิสเตอร์บอลจะทำผลงานไว้ดีต่อเนื่องไหม มาดูแนวทางของแอดสุยนะคะ สิบหก กันยายนผลออก หกหกสองสามเจ็ด หลุดนะคะพี่ๆนะ หลุดนะ มาดู หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ แอดสุยให้ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สามหก สามเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเลขก็ไม่ได้เยอะเนาะ แอดสุย มีแค่หกหางนะคะพี่ๆเนาะใครที่อยากติดตามก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาละกันนะคะ ต่อด้วยแนวทางของพายตาเทพนะคะพายตาเทพเนี่ยผลงาน สิบหก กันยายนเขาก็สอบผ่านนะคะพี่ๆแล้วก็ให้เลขมาน้อยหางด้วยเนาะ ให้มาแค่สามหางผลออกล่างสามเจ็ดมาเต็มๆเลยนะคะ เลขวิ่งก็เข้าก็คือสาม มาดูใบขวามือนะคะเป็นของงวดหนึ่งตุลาคมนี้พายตาเทพเขาให้วิ่งรูดเก้าชุดเจาะเก้าหก เก้าห้าแล้วก็สองห้านะคะสามตัวเจาะให้เก้าสองห้าแล้วก็ห้าเก้าหกเนาะ รู้สึกว่าเก้าห้านี้ก็เป็นชุดเจาะสองตัวของมิสเตอร์บอลเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นเลขที่น่าติดตามเนาะเลขที่ติดเก้านะคะพี่ๆ เลขมีติดเก้า เอาจริงๆทุกงวดเลยแหละหนูเห็นนะ เป็นเลขดังเหมือนกันนะเลขที่ติดเก้าแล้วก็เป็นเลขแบบที่สำนักงานเอกชนเขาจะชอบปิดรับด้วยนะคะสังเกตดูเลขนี้เหมือนกันนะเลขเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยแอดมินก็ตามจนหลอนไปหมดแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบพายตาเทพก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาละกันนะคะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเนาะวันที่หนึ่งตุลาคมอีกประมาณสามวันนะคะมาดูแนวทางรัฐบาลไทยของแอดเรนโบว์กันต่อนะคะขออนุญาตแจ้งนะว่าแอดมินไม่ค่อยได้นำเสนอแนวทางของแอดเรนโบว์ก็เลยไม่มีผลงานเก่าเขานะคะ ถ้าใครที่ตามแอดเรนโบว์ในงวดของวันที่สิบหกกันยายนแล้วแนวทางเขาเข้าหรือไม่เข้า รบกวนแจ้งแอดมินด้วยนะแอดมินหาไม่เจอจริงๆนะคะก็เลยเอาแค่ของงวดปัจจุบันมาให้ชมเลยละกัน งวดหนึ่งตุลาคมแอดเรนโบว์เขาให้เด่นมาที่หก เจ็ด แล้วก็แปดนะคะเจาะให้สองตัวคือหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสองนะคะตัวเน้นก็คือกรอบสีฟ้านะคะที่แอดเรนโบว์เขาเน้นให้ แล้วก็มีระวังเบิ้ลมาให้ด้วยนะคะที่หกหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดเนาะเห็นเห็นไหมในข้อความประโยคเขาบอกว่าฟันเน้นในกรอบสี่เหลี่ยมฟันล่างกันบนนะคะพี่ๆลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะ แล้วก็ใบขวามือเป็นสามตัวหลักร้อยของแอดเรนโบว์นะคะแอดมินขออนุญาตไม่อ่านตัวเลขให้ฟังแล้วกันเนาะรู้สึกว่ามันจะเยอะนะคะ ก็ให้พี่ๆคนที่ติดตามแนวทางแอดเรนโบว์แคปหน้าจอไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดหางนะคะหลักร้อยมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหางแอดมินนับให้เรียบร้อยแล้วก็ลองเอาไว้พิจารณาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะหนึ่งตุลาคมนี้นะคะผลงานจะเป็นยังไงถ้าสอบผ่าน เดี๋ยวงวดหน้าหนูจะตามต่อให้อีกแล้วกันนะคะพี่ๆมาแคปใหม่เมื่อกี้พูดเป็นฟันล่างกันบนนะคะเขามีสองชุดนะ เมื่อกี้ได้พูดเป็นกรอบขาวอันนี้เป็นกรอบแดงกรอบแดงฟันบนกันล่างนะคะดูดีๆนะ แอดมินก็ <laughs> พูดไปแล้วเมื่อกี้คลิปขี้เกียจลบเอ้ยขี้เกียจลบคลิปที่พากย์เสียงไปก็เลย มาซ้ำให้อีกรอบละกันนะคะในกรอบแดงเด่นที่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะย้ำที่เจาะให้นะคะเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งห้านะคะ ระวังเบิ้ล เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ ฟันเน้นในกรอบสี่เหลี่ยมฟันบนกันล่างนะคะ มีสองสีนะ สีขาวฟันล่างกันบน สีแดงฟันบนกันล่างของ แอดเรนโบว์ ทั้งสองรูปภาพเลยนะคะ พี่ๆแคปหน้าจอไว้ดูแล้วกันเด้อ ต้องกราบขอโทษด้วยเนาะเมื่อกี้ คิดว่าแต่เขามีแค่ใบนี้ใบเดียวแล้วก็หลักร้อยนะคะ มาไล่ดู อ้าว เขามีสองใบนี่นะ ก็เลยมาแก้ไขเพิ่มเติมให้ในคลิปนะคะ
มาดูผีน้อยให้โชค
กันต่อนะคะ แอดมินย้อนผลงานเก่าให้สองงวด หนึ่งกันยายนสอบผ่านนะคะ ผลออกบน ศูนย์หก ให้ตัวกลับมา หกศูนย์ เลขวิ่งก็เข้านะคะ มางวดวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ ผลออก หกสองสามเจ็ด หลุดนะคะ พี่ๆเนาะ หลุดเนาะ เลขเจาะสองตัว สามตัวก็หลุด เลขวิ่งก็หลุด ไม่เป็นไรนะคะ มาตามต่องวดหนึ่งตุลาคมนี้กันเลย หนึ่งตุลาคมผีน้อยให้โชคนะคะ รับเฉพาะฉบับผีน้อยอะไรเขานั่นแหละเนาะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นๆใบแนวทางนี้นะคะ ก็ให้วิ่งเจ็ด เจาะให้ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด นะคะ เบิ้ล เจ็ดเจ็ด ชุดเจาะสามตัวของผีน้อยให้โชคก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ดแปด นะคะ ชื่นชอบไหมเอ่ย เลขนี้รู้สึกว่า เลข เจ็ดสี่สี่เจ็ด นี้จะไปชนกับตัวล่างนะคะ ที่รัชนกมีโชคเขาฟันมานะคะ รู้สึกว่าแอดมินจำได้ว่ารัชนกเขาฟันที่ สี่สาม สี่สี่ แล้วก็ สี่เจ็ด นะคะ พี่ๆลองพิจารณาดูแล้วกันเนาะ เลขทูปอาจารย์ไอติมที่แอดมินลงไปเมื่อวานแกก็จุดได้เลขทูปนี้เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดแกจุดได้ เจ็ดหนึ่งสี่ นี่แหละพี่ๆเนาะ เจ็ดหนึ่งสี่ ถ้าเจาะให้จับให้แบบว่าสองตัวก็ เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะคะ ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ผีน้อยให้โชคค่ะ เดี๋ยวหนึ่งตุลาคมนี้มาลุ้นไปพร้อมกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็แอดมินขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็ฝันดีแล้วกันนะคะ แม่ๆพ่อๆ บ๊ายบายค่ะ